สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูจะมากินอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ มันชื่อจูบาจุ๊บค่ะ เดี๋ยวเรากินมาให้ดู จูบาจุ๊บซาริโอนะคะโอ้โหแต่ยังไม่ได้เกะค่ะ หนูอยากได้คิตตี้ คิตตี้ ต้องเอาตังค์ขอไปดู หน่อย เอาวันนี้ดีกว่าค่ะ
แบบนี้นะคะ มีเป็น Chupa Chups คิตตี้เซอร์ไพรส์ค่ะ มีให้สะสมถึง 10 ตัวเลย เป็นกาปาชองนะคะ 10 ตัวเป็นคอลเลกชันโอลิมปิก กีฬาโอลิมปิกญี่ปุ่นนะคะ กาได้อะไรครับ กาแกะได้อะไรครับ
ฟุตบอล
ฟุตบอลเหรอครับ โอ้ น้องโมกิล่ะ น้องโมกิแกะได้อะไรคะ พี่กุลช่วยน้องแกะหน่อยค่ะ
แกะไม่ได้อะค่ะ พี่โมกุลแกะให้หนูหน่อยค่ะ ได้เมโลดี้ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนโชว์สิคะ
ค่ะ
ขอโชว์หน่อยค่ะ น้องโมทากะได้แกะออกมาตัวแรกของน้องโมทากะ <laughs> ได้อะไรนะ
ของหนูยังแกะไม่เสร็จค่ะ
อ้าว ไหนหนูลองแกะเองสิคะ อันที่หนึ่งละ ไหนมีอันที่สอง อันนี้ น้องโมกิแกะอันที่สองได้เป็นตัวชินามอนโรนะคะ ชินามอนโรถือเบสบอลค่ะ แม่ก็มองไม่เห็นเลย ได้ชินามอนโรตัวที่สอง เราจะมีให้สะสม 10 แบบเลยนะคะ ในกล่องนี้ก็จะเป็นแบบเซอร์ไพรส์แล้วแต่ว่าจะได้อันไหนนะคะ
แกะกินให้หนู หนูอยากกิน
ไหนอันที่สามอะไรคะ
อ๋อพี่กุลอย่าเพิ่งต้องแกะให้หมดก่อน
แกะกันใหญ่เลยนะคะ อันที่สามน้องโมกิ น้องโมกิจะได้อะไรคะ ไหนดูสิคะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
น้องโมกิได้อะไรคะ อูอู
คิตตี้
อ้าว ตัวที่เป็นนางเอกของเรื่องนี้นะคะ เป็นคิตตี้ ไหนโชว์คิตตี้หน่อย
หนูขอคิตตี้ค่ะ หนูเรียกคิตตี้
คิตตี้เป็นกีฬาอะไรคะ
กีฬาเบสบอล
บอ ลเล่บอลนะคะ คิตตี้ นี่ได้ตัวนางเอกแล้วคิตตี้นะคะ
หนูเรียกคิตตี้ หนูได้อันนี้สองอัน
ค่ะ แล้วโมกุลได้อะไรคะ <laughs> บาดมือนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ออกมากี่ตัวแล้วนะคะ น้องโมกิได้มา4ตัวแล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้คือตัวหนู หนูได้คิตตี้ อันนี้ซาดาโกะ
อ่ะ เดี๋ยวแกะออกมาทีละตัว
ของหนูอยู่ตรงนี้และอันนี้สามอัน
น้องโมกิได้ตัวนี้
หนูได้สารมาแล้วค่ะ
อะไรนะ ตัวนี้ลาล่านะคะ มีกิกี้ลาล่า ตัวที่หนึ่งเนาะ วางไว้ก่อน ให้ดูทีละตัวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเคโลค่ะ เคโลนะคะ
คิตตี้ของหนูมาแล้ว
คิตตี้จะถือ วอลเลย์บอลนะคะ เคโลก็จะถือเซิร์ฟนะคะ เซิร์ฟ 2ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะได้อะไรบ้างคิตตี้ตัวที่ 3นะคะ
เดี๋ยวแกะของหนู
เรียงกันไว้ให้ดูเลยนะคะ
อันนี้ตัวที่สี่
ค่ะ 3แล้วนะ 3แล้วนะ
หนูได้ตัวที่สาม วันนี้
ตัวที่4 ชินนามอนโรนะคะ น้องโมกิได้ชินนามอนโรนะคะชินนามอนโรจะถืออะไรนะ
ลูกอม
เบสบอลนะคะ
หนูได้อันนี้อันนี้อันนี้
แบบนี้ น้องโมกิเรียงให้เพื่อนๆดู เรียงตรงนี้ก็ได้ ชูบะชู โอเค
เฮ้
ตรงนี้จะสวย จะได้เห็นชัดพอดีนะคะ อ้าว เราแกะได้4อันแล้ว เดี๋ยวแกะต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาแกะต่อนะคะว่าเราจะได้อะไรกันอีกค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
จะเป็นแบบ ลูกใหญ่ๆ เซอร์ไพรส์ เหมือนกาปาชองน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ
ดูบ้า
นี่
ดูบาเจ็บ
ชูบะชุบ นี่เขาจะบอก open ทำไมเด็กๆไม่ open ตรงนี้ล่ะ เมื่อกี้น้องทากะกรรไกรบาดมือไปแล้วนะคะ เราก็แกะ อึ๊บ นี่ไงก็จะง่ายนะคะ เราก็เปิดออกมา เปิดออกมา ฮึบฮึบ
ฮึบได้อะไร
ตัวนี้ได้อะไรคะ ว้าว ว้าว ตัวนี้ได้หมาโพชาโกะนะคะ หมาโพชาโกะ น่ารักมากเลย เด็กๆก็สามารถกินลูกอมอย่างนี้ได้นะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูเลือกอันนี้มาเป็น
หมาโพชาโกะ
ลูกอม
ไหนขอให้คุณลูกค้าดู หมาที่น้องโมกิแกะตัวที่5นะคะ
นี่ของหนู
จะได้หมาโพชาโกะที่เป็นยกน้ำหนักน่ารักแบบนี้นะคะ ตัวที่5ออกมาเลย 5 ตัวแล้ว เขามี 10 แบบให้สะสมใน1บล็อก 1 กล่องเนี่ย 1 กล่องนี้ก็จะมี 16 ไข่ปลากาปาชอง 16 อันเลยนะคะ ชูบะชู 16 อัน แต่เราก็ต้องมาเซอร์ไพรส์ว่าเราจะได้อันไหน นี่
อันนี้คืออันนี้นะ
อันต่อไป เดี๋ยวแกะอันต่อไปนะคะ รกจังเลยโต๊ะเรา นี่นะคะ อันต่อไปจะได้อะไรนะ ตอนนี้ได้5ตัวแล้ว เขามี10ตัว เดี๋ยวเรามาหากันต่อนะคะ จริงๆแกะง่ายนิดเดียวแต่แกะตรงนี้นะคะ
เก็บของตรงนี้
ที่บอกว่า Open ตรงนี้ค่ะ จะได้ไม่ต้องใช้กรรไกรอะไรให้บาดมือเด็กๆด้วยเนาะ จริงๆแกะง่ายนะ แต่เด็กๆไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ก็เลยบาดมือเลย
เดี๋ยวช่วยค่ะ
ค่ะ ช่วยกันนะคะ จึงจึงแล้วก็กดลงไปนะคะ เขาก็จะออกมาแบบง่ายๆเลย นี่นะคะ อึ๊บอึ๊บ <laughs> น้องโมกิทายซิว่าตัวนี้จะได้อะไรคะ
ชูปะจู
จะได้อะไรคะตัวนี้
ไม่รู้สิคะ
เตรียมตัวค่ะ เด็กๆเขาก็จะเซอร์ไพรส์กันตอนแกะนี่แหละนะคะ อึ๊บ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 
เนี่ย
ได้ตัวไม่ซ้ำเลยด้วยนะคะ ในกล่องเนี้ยค่ะ ได้โมกิได้อะไรนะ คุโรมิ ตัวนี้คุโรมินะคะ ยังไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ในนี้
คือเรามี
ชื่อคุโรมิ คุโรมิถืออะไรคะ ถือลักบี้นะคะ คุโรมิถือลักบี้ อย่างนี้เลย เกี่ยพึ่งเกี่ยพึ่งเกี่ยพึ่งค่ะ ได้คุโรมิ 2 4 6 6 ตัวแล้วนะคะ อาโมกินั่งลงดีๆค่ะ 6 อันแล้ว
ทางหนูอ่ะ
6 อันแล้วต่อไป <laughs> อันนี้ทายซิว่าจะได้ตัวอะไรคะ ทายซิ ทายซ
ป๊อปิ ปี้ เยอะกัน
แกะต่อนะคะเรามาแกะกันต่อ
แรง เหรอ ป๊อปปี้เยอะกันแรง
นี่ไง ก็จะแกะง่ายๆ ลากไปตามเส้นนี้นะคะ เด็กๆจะได้ไม่ต้องกลัวกรรไกรบาดมือเนาะ ได้อะไรคะ พึบพึบ ปกติที่บ้านเด็กๆก็ชอบอยู่แล้วนะคะ
เย้
ชูบ้าชุบ ว้าว ตัวนี้ซ้ำค่ะ กบเคโรที่ถือเซิร์ฟสเก็ตตัวนี้ซ้ำนะคะ เกโร เกโรซ้ำเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ได้ซ้ำ2 อัน
เจ เลย
ต่อไปค่ะ โมกิเอามาอีก1ลูกสิคะ
ได้ค่ะ
อีก1ลูกค่ะ
ขอกรรไกรหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องเก็บไว้ให้ลูกค้า เอาไว้ให้ลูกค้าอันนี้ โอเคไหมคะไม่ต้องแกะ
ของเราเป็นอย่างนี้ อันนี้ของคุณรักค้าเหมือนกัน
อันนี้ของโมกิแกะได้
ขอกรรไกรนะ
จะมีคุณลูกค้าที่อยากได้เฉพาะ ตัวการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวปิวเก็บไว้ให้นะคะ สายกาปาชองก็ต้องมาแล้วค่ะ นี่ เวอร์ชั่นกีฬาโอลิมปิกซาริโอ อะไรคะ อันนี้ได้อะไรคะ
เนี่ย
ได้กีกี้ที่เป็นคู่กับลาล่านะคะ ยังไม่ซ้ำ ซ้ำแค่หนึ่งอยู่เลยเนาะ นี่ โอ้โอ ตัวที่7มาแล้ว เหลืออีก3ตัวนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นกีกี้ที่ถือสเก็ตบอร์ดนะคะ เท่สุดๆเลย กีกี้ถือสเก็ตบอร์ดค่ะ ตัวนี้
ของหนูนะ
ถือสเก็ตบอร์ดนะคะ กีกี้ คู่กับลาล่านะคะ ในทวินสตาร์ ใครที่เป็นสายซาริโอก็จะต้องมี น้องโมกิบอกว่าอยากทานแล้วนะคะ
สู้
อยากจุ๊บแล้ว โอเค แกะ แวะแกะให้น้องโมกิชุบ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 ก่อนนะคะ
ขอกินหน่อย
ชุบชุบ โอเค อ่ะ ให้ แวะ หม่ำก่อน อ่ะ ต่อไปค่ะ อันต่อไปนะคะ ได้อะไรเอ่ย โอ้โอโอ้โอ อุ้ยยังไม่ซ้ำเลยนะคะ นี่ได้ปอมปอมปูรินค่ะ ปอมปอมปูริน
ตามปั๊มปูลิน
ตัวที่ 8แล้ว อู้อูอู้อู ตัวที่8แล้วนะคะ แกะให้ดูเลย ตัวนี้ ปอมปอมปูรินเป็นกีฬาเทควันโดนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ปอมปอมปูริน เหลืออีก2ตัวนะคะ
พลัมพลัมพลิน
เหลืออีก2ตัวที่ไม่ซ้ำเราขาดใคร
พลัมพลัมพลิน
เอามาเลยค่ะ
พลัมพลัมพลินพลัม
ต่อไปนะคะ ขอให้ไม่ซ้ำใช่ไหม กาปาชอง เหมือนหยอดตู้เลยนะคะหยอดตู้กาปาชองเซอร์ไพรส์
เนื้ออะไรกัน
คือถ้าแกะทั้งบล็อกก็จะได้ครบนะคะ โอ้ยอันนี้ซ้ำค่ะ ได้กีกี้นะคะ ตัวนี้ได้กีกี้ ซ้ำแล้วตัวนี้
กิกกี้ ให้ลูกค้า
ตัวนี้ได้กีกี้นะคะ คุณลูกค้าที่ อยากได้แต่ตัวก็ เก็บไว้ให้นะคะ มีคนบอกให้เก็บให้ ต่อไปค่ะ ได้ตัวอะไรนะ เราจะหาอีก2ตัวนะคะ 2ตัวที่ไม่ให้ซ้ำ
มี 5 อันแล้วค่ะ
ห้ามซ้ำเลย
อ๋อมี6อันอยู่
ในบล็อกจะมีกี่อันคะ มี16นะคะ น้องโมกิ จะมี16ตัวในบล็อกนะคะ อร่อยไหมคะ เขาจะเป็นรส
อร่อยที่สุดเลย
สตรอเบอรี่ <laughs> เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
รสสตรอเบอรี่อร่อยที่สุดค่ะ
อึ๊บ อันนี้อะไรอะไร
ได้อะไรได้อะไร
ได้อะไร โอ้
เมีย
เย้ แบทแบทมารุไม่ซ้ำเลยนะคะ ยังไม่ซ้ำเลยค่ะ
เรดแบทมาลูก
ตัวที่9 แล้ว แบทแบทมารุนะคะ แบทแบทมารุเขาจะถือ บาสนะคะ ลูกบาส บาสเกตบอล น่ารักน่ารักอย่างนี้
ขออนุญาตไปฉี่ก่อนนะคะ
ค่ะ แป๊บนึงนะคะ เราขาดอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นเรายังไม่มี My Melody ค่ะ คนสวย ตัวคนสวย เรายังไม่มีตัวคนสวย เอาอันไหนดีคะ น้องโมกี
เอาอาหารก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ลูกแล้ว เอาไหนดีนะ ถึงจะเจอ My Melody คุณแม่เอาอันนี้แล้วนะคะ เราต้องมาตามหา My Melody กันนะคะ My Melody อยู่ไหนเอ่ย อันนี้จะได้ My Melody ไหมนะ
ไม่ทราบ
หนูไม่ทราบเลยเหรอคะ ขอให้เป็น My Melody นะคะ พึบพึบพึบ ชูบชูบ ชูบาชุบ ชูบาชุบ ปกติ น้องโมกิก็ชอบทานอยู่แล้วใช่ไหมคะ ชูบาชุบ คราวนี้มีเวอร์ชั่น ซาริโอมายิ่งน่ารัก แล้วก็ยังน่าทานด้วยนะคะ น่ารักแล้วก็น่าทานและ
หนูกินไม่หยุด
น่าสะสมอีกด้วย โอ้ย ฝันเป็นจริงไม่น่าเชื่อ หยิบมาได้ My Melody ค่ะโมกิ
ไม่เมโลดี้
ในที่สุดเราก็ได้ครบแล้วนะคะ ได้ My Melody แล้วค่ะ ได้ My Melody มาแล้วนะคะ เดี๋ยวแกะพอแล้วค่ะ คราวนี้แกะครบแล้ว
ทำไม
คุณลูกค้าก็ได้เห็นครบทุกตัวทั้ง10ตัวแล้วนะคะ
1 2 3 4 5 6
นี่ตัวสุดท้าย ได้ My Melody นะคะ
8 9
My Melody เขาจะถือไม้เทนนิสนะคะ น่ารักมากเลย ทั้ง10ตัวสะสมครบแล้วนะคะ คือถ้าในบล็อกในกล่องเขาทั้งเซตก็จะมี10ตัวอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราที่เหลือเราก็จะมีตัวซ้ำ ซึ่งบิวซ้ำไปแล้วตัวกบเคโร แล้วก็ยังจะเหลืออีก4ฟองนี้ที่จะซ้ำนะคะ
อร่อยจัง
เราก็ไม่รู้ตัวไหน เดี๋ยวมาดูว่าโมกิคะยื่นมาให้คุณลูกค้าดูกันหน่อยค่ะโผล่หัวขึ้นมา ทั้งหมดนะคะ เราจะมีทวินสตาร์ที่ได้เป็นคู่นะคะ ทวินสตาร์ที่เป็นรูปฟุตบอลอย่างนี้ แล้วก็ เป็นตัวลาล่า แล้วก็ตัวกิกี้ที่เป็นคู่ของเขานะคะ ก็จะได้ตัวนี้กิกี้ถือเซิร์ฟสเก็ตนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีตัวกบเคโลตัวนี้นะคะ กบเคโล นี่นะคะ ตัวนางเอกของเขาเลยก็จะเป็นคิตตี้ คิตตี้เขาจะถือ วอลเลย์บอลนะคะ น้องโมกิไปไหน แล้วก็ชิเนมอนโล
ถ้ามันดูน้ำแล้ว
จะเบสบอลนะคะ ถือถุงมือเบสบอลน่ารักมาก ตัวนี้โพชาโกะหมาโพชาโกะก็จะถือตัวนี้ยกน้ำหนัก น่ารักน้องโมกิหมาโพชาโกะถือยกน้ำหนัก แล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยนะคะ
หนูชอบคิตตี้
คุโรมิระวังหล่นนะคะ คุโรมิเขาจะถืออะไรลูก
นี่เดิมนี้
ลักบี้นะคะ
หนูเรียกสองตัวก็ได้
ลักบี้ เดี๋ยวนะคุณแม่จะไล่ให้คุณลูกค้าดูทีละตัวเพื่อนๆดู
หรือว่าหนูเรียกสองตัว ขอเรียกสองตัวเลยนะ
แล้วตัวนี้ก็จะปอมปอมปูลิน เทควันโดที่น้องโมกิชอบเทควันโด
ปั๊มปั๊มปืนลิงเตกันเดอร์
แล้วก็ตัวนี้ แบทแบทมารุจะถือ บาสนะคะ ลูกบาส แบทแบทมารุจะได้ลูกบาสอย่างนี้ ตัวสุดท้ายที่เรารอก็คือ My Melody ค่ะ น่ารัก
ไม่เมโลดี้
My Melody น่ารักมากเลย จะถือเทนนิสนะคะ My Melody จะถือเทนนิสอย่างนี้ นี่ ใครที่ชอบทานอยู่แล้วชูบะชุบอย่างนี้นะคะ แล้วเขายังมีเวอร์ชั่นที่แบบ
3 4
มีตัวการ์ตูนซาริโอที่เป็นซาริโอกีฬาโอลิมปิกให้อีกก็ยิ่งแบบ
3 4 3 4 3 4 3 4 3 4 3
น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ น้องโมกิ แล้วก็
2 3 4 5 6 7 8 9
มาสะสมกันนะคะ วันนี้ก็มาแกะให้ทุกคนดูเรียบร้อยก็
มี10อันเหมือนกัน
ลองดูนะคะ ชอบทานอยู่แล้วใช่ไหมคะ ปกติก็ทานอยู่แล้วยังมีการ์ตูนน่ารักให้อีกนี่ก็ ชอบมากมายนะคะ ใครที่เป็นสายซาริโออย่าลืมเก็บสะสมกันนะคะ อันนี้แอบเก็บไว้ตั้ง3ตัวให้เพื่อนๆดูก่อนโมกี้ นี่นะคะ น่ารักทั้งนั้นเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาแกะขนมกันให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จะได้แบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ
คุณลูกค้าคะคิดว่าหนูกินอะไรอยู่คะ ลูกเอิม
บายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ